ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่โยเกิร์ตแลนด์ รีวิวไปแล้วก็โยเกิร์ตแลนด์ แต่ว่าเดี๋ยวจะมารีวิว ครัวซองไทยากิจ้า พอดีว่าซื้อกลับบ้านแล้วก็เป็นรสแอปเปิลชินนามอน ซึ่งสาขานี้เอสพนาดมีรสพิเศษคือแอปเปิลชินนามอนโซดาไม่เคยรีวิวกับ กับรสนี้ก็เลย สั่งให้นะจ๊ะ ซื้อวันนี้ซื้อรสแอปเปิลชินนามอนกับถั่วแดงกลับบ้าน มาจะรีวิวให้กับ แอปเปิลชินนามอนอุ่นๆ อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนคนเยอะมากต่อคิวนานมาก ตอนนี้ไม่มีสักคน ฉันงง แต่ไม่เป็นไรดีแล้ว แอปเปิลชินนามอนเงียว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  มาชิมกัน ว่าเป็นไง แอปเปิลชินนามอน คือแป้งครัวซองอ่ะ มันดีงาม มันอร่อยอยู่แล้ว เฮ้ย ถูก นึกว่าผิด คือรสแอปเปิลชินนามอนมันจะออกแบบว่าเป็นกลิ่นหอมๆ ออกเปรี้ยวๆ เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ แอปเปิลชินนามอน เอาไปเลย แอปเปิลชินนามอนเห็นไหม เป็นชิ้นๆเลย อืม มันจะออกเปรี้ยวๆหอมๆ ไม่หวานมาก คือ บางคนอ่ะ ไม่ชอบกินขนมมาก เพราะว่าไม่ชอบรสหวาน ก็จะแนะนำรสอะไรแบบนี้ค่ะที่เป็นผลไม้ อย่างโซดาโซดาเป็นคนชอบกินขนมชอบกินหวาน โซดากินได้หมดทุกรส คัสตาร์ดถั่วแดง นู่นนี่นั่น ก็เลยชอบมาก ถ้าถามว่า ครัวซองไทยากิ ชอบมากๆ ชอบไส้เผือกถั่วแดง คัสตาร์ด อะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิด ตอนนี้มันมีหลายรสที่อยากกินมากเลยมีหมู คุโรบุตะไข่เค็มนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดวันไหนได้ไปสาขาที่มีรสพิเศษเดี๋ยวจะพยายามรีวิวให้ ถามว่ารสนี้ชอบไหมก็ กินได้แต่ว่าไม่ได้ชอบมากเพราะว่ามันจะออกเปรี้ยวๆชอบรสเบสิกมากกว่าเดี๋ยวชิมแป้งกรอบๆให้นะ อืม คือแป้งเขาอร่อยมากยอม อืมล่าสุดรสใหม่ที่เป็นไอติม วานิลาบราวนี่ อร่อยมาก แต่ว่ามีสาขาที่ อ่าเอ็มคอทีมันต้องเอากลับบ้านไม่ได้มันต้องกินเลย อืม กรอบ โอเค มารีวิวให้ กับไทยากิ รู้ว่าหลายคนชอบดูโซดาโซดาก็พยายามสุดพลังโอเคเดี๋ยววันนี้ไปหม่ำต่อก่อน บ๊ายบายจุ๊บ